ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Cat Fantasy Cat Fantasy เป็นเกมที่ทีมงานทุ่มเทในการสร้างมาก ทำให้มันเต็มไปด้วยระบบยิบย่อยมากมาย ที่ในมุมหนึ่งมันก็น่าสนใจและทำออกมาได้ดี โดยส่วนตัวผมชอบทุกคอนเทนต์ที่ผู้พัฒนาใส่เข้ามา เพราะมันทำให้เกมมีมิติมากกว่าแค่ตบตีไปเรื่อยๆ และได้เข้าใจบรรยากาศของเรื่องราวภายในเกมมากขึ้น แต่ในอีกมุมหนึ่งมันก็อาจจะเยอะจนทำให้หลายคนงงได้ ในคลิปนี้ผมเลยรวมข้อมูลพื้นฐาน สิบ เรื่องมาให้ เพื่อที่ผู้เล่นใหม่จะได้รู้ว่าในแต่ละระบบเราควรจะโฟกัสไปที่อะไรกันบ้างครับ เรื่องที่หนึ่ง ในเกมนี้ตัวละครมีการชนะธาตุแพ้ธาตุ คือสีแดงชนะสีเขียว สีเขียวชนะสีน้ำเงิน และสีน้ำเงินชนะสีแดง ถ้าชนะธาตุเราจะโจมตีแรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าแพ้ธาตุก็จะตีเบาลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่วิธีเล่นที่นิยมกันคือการเลือกเล่นสีเดียวทั้งทีมไปเลย เพราะการมีสีเดียวกันครบ สี่ ตัวจะทำให้ทุกคนในทีมได้รับ buff เพิ่มพลังโจมตี ป้องกันและ เอช พี ขึ้นมา ซึ่งหากเราเล่นสี่ตัวสีเดียวกันหมด buff ที่ได้ก็จะคุ้ม แน่นอน และง่ายกว่าการต้องเปลี่ยนตัวเพื่อเล่นให้ชนะธาตุในทุกๆรอบ เพราะฉะนั้นถึงแม้ที่หลังเราจะต้องเล่นทีมครบทุกสีเพื่อให้ไปได้ในทุกคอนเทนต์ แต่ในช่วงแรกผมแนะนำให้เริ่มต้นด้วยการหาตัวที่ชอบสักตัว แล้วจัดทีมสีนั้นไปเลย แต่หากใครอยากเล่นทีม meta จะได้ปั้นทีเดียวเราเล่นได้ยาวๆ ก็ลองไปเช็คดูในหอว่า top เซิร์ฟเขาเล่นสีอะไรใช้ตัวอะไรกันบ้างครับ เรื่องที่สอง ในเกมนี้มีหลายวิธีที่ทำให้ตัวละครของเราเก่งขึ้นได้ อย่างการเพิ่มเลเวล เลื่อนขั้น เพิ่มดาว ใส่อุปกรณ์ สวม costume และใช้อาวุธเฉพาะ ซึ่ง costume ของเกมนี้จะสามารถอัพเลเวลเพิ่มได้ และควรอัพด้วย นอกจากนี้ยังมีอีกส่วนหนึ่งในหน้านี้ที่ช่วยให้ตัวละครของเราเก่งขึ้นได้ คืออัตราการรวบรวมที่จะเพิ่ม stat ให้กับทุกตัวละครที่เรามี พลังป้องกันจะเพิ่มขึ้นตามจำนวนดาวที่เราอัพไป พลังโจมตีจะเพิ่มตามตัวละครระดับ ยู อาร์ และพลัง เอช พี ที่จะเพิ่มตามจำนวนการอัปเกรด costume เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้เราก็ควรจะอัพดาวครบทุกตัวละคร แต่ในช่วงแรกจะใช้เงินค่อนข้างเยอะ ยังไงก็อย่าลืมเผื่อเงินไว้ทำอย่างอื่นกันด้วยนะครับ การอัพตัวละครระดับ ยู อาร์ ต้องใช้ทรัพยากรและพลังงานเยอะในการปั้นแต่ละตัว ในช่วงแรกจึงควรคิดให้ดีว่าจะอัพตัวไหนบ้าง และการอัปเกรด costume ก็ควรเริ่มจากตัวละครที่เราต้องใช้จริงๆก่อนครับ เรื่องที่สาม เวลาที่เราเปิดกาชามาเยอะๆ ในตัวซ้ำบ่อยๆ หลังจากที่เราอัพดาวจนเต็มแล้ว เราสามารถเอาเศษที่เหลือนี้มาย่อยเป็นค่าเงินสำหรับซื้อของอื่นๆต่อได้ ซึ่งจะช่วยประหยัดการใช้พลังงานได้มากครับ เรื่องที่สี่ ตัวละครของเรามีค่า stat หลายอย่าง ซึ่งเราสามารถกดดูได้ในหน้าข้อมูลตัวละคร แต่ stat ที่คนน่าจะสงสัยมากที่สุด คือค่าโชค เพราะในเกมมีเซต Equipment ที่บวกโชคโดยเฉพาะอยู่ ความสามารถของ stat นี้คือการทำให้เรามีโอกาสในการระดับสองโดยไม่ต้องรวมการ์ด แต่โอกาสออกจะน้อยมากๆ และหากใครสงสัย stat ไหนก็สามารถกดที่ไอคอนหน้า stat นั้นๆ เพื่อดูคำอธิบายเพิ่มได้ครับ เรื่องที่ ห้า เวลาที่เราสั่งให้เกมเล่นแบบ auto ระบบจะลำดับการวางการ์ดตามลำดับตัวละครที่เราวางเอาไว้ และหากเราเปิดใช้ Cat Ball แบบ auto ทุกครั้งที่ Cat Ball ใช้งานได้ มันจะถูกเอามาแทนที่การ์ดลำดับที่ หนึ่ง แล้วข้ามไปการ์ดลำดับที่ สอง เลยทำให้สำหรับการเปิด auto การเลือกลำดับตัวละครก็มีความสำคัญเหมือนกัน และการวางลำดับใน พี วี อี กับ พี วี พี ก็อาจจะไม่เหมือนกันด้วย เพราะใน พี วี อี ฝ่ายที่มีแต้มสูงกว่าจะได้ตีก่อนหมดทั้งทีม แต่ใน พี วี พี จะเป็นการสลับกันตีไปมาทั้งสองฝ่ายทีละตัวละครครับ เรื่องที่ หก การบริหารคาเฟ่เป็นอีกระบบที่สำคัญ เพราะระบบนี้ให้ทรัพยากรกับเราเยอะมาก อาจจะเรียกได้ว่าเยอะที่สุดในเกม แต่เราจะต้องเล่นคู่กับอีกหลายๆระบบ เริ่มจากระบบส่งอาหารหรือออเดอร์ที่ในแต่ละวันมีจำนวนจำกัด แต่เราสามารถเพิ่มจำนวนออเดอร์ที่รับในแต่ละวันได้ด้วยการทำ quest อัปเกรดพื้นที่นั้นๆ ซึ่งนอกจากการทำ quest พวกนี้จะช่วยเรื่องออเดอร์แล้ว มันยังช่วยให้เราอัพเลเวลร้านได้ง่ายขึ้น เพราะ quest มีลักษณะในทิศทางเดียวกัน โดยเลเวลสูงสุดของแต่ละพื้นที่จะอยู่ที่เลเวลหก และสิ่งสำคัญที่เราได้จากการส่งออเดอร์ก็คือตั๋ว Cat Ball สำหรับเปิดกาชา Cat Ball ที่มีทั้งแบบที่เป็น skill active ในการต่อสู้ เป็น skill passive ในการต่อสู้ และแบบที่คอยช่วยงานในร้าน คอยหาวัตถุดิบทำอาหารมาให้ทำให้เราประหยัดพลังงานส่วนที่ต้องหาวัตถุดิบเองไปได้ประมาณหนึ่ง นอกจากนี้พวก Cat Ball ในร้านยังจะให้ไอเทมคู่มือ ซึ่งคู่มือพวกนี้สามารถเอามาอัพในหน้ากลยุทธ์ต่อสู้เพื่อเพิ่ม stat แบบ passive ให้กับทุกตัวละครได้อีกด้วยครับ เรื่องที่ เจ็ด อีกส่วนหนึ่งของการบริหารร้าน คือการขายอาหารในร้านแบบ idle เราต้องเลือกว่าจะขายอาหารอะไรบ้าง และเลือกพนักงานเอาไว้ แล้วร้านก็จะขายของมันเองไปเรื่อยๆ ซึ่งนอกจากจะได้เงินแล้ว เรายังได้ทิปที่สามารถเอาไปแลกไอเทมอื่นๆได้ทำให้ช่วยประหยัดพลังงานที่ต้องใช้ในการฟาร์มได้อีกด้วย แต่ระบบนี้จะมีข้อจำกัดอยู่ สอง จุดหนึ่งคือจำนวนสินค้าที่สามารถตั้งขายได้ ซึ่งส่วนนี้จะเพิ่มขึ้นเวลาที่ร้านของเราอัพเลเวลเพิ่ม กับอีกส่วนหนึ่งคือค่าสภาพจิตใจของตัวละครที่ลดลงเรื่อยๆระหว่างการทำงานตรงนี้เราสามารถสั่งให้พนักงานไปพัก หรือให้ของขวัญเพื่อเพิ่มค่าสภาพจิตใจได้ แต่ในระยะยาววิธีที่ดีและช่วยให้เราไม่ต้องคอยแวะมาเติมค่าสภาพจิตใจบ่อยๆ คือการเพิ่มระดับความสัมพันธ์กับตัวละคร ในจุดนี้สิ่งที่เราต้องทำคือการกดเข้าไปดูว่าตัวละครไหนที่สามารถเฝ้าร้านได้ แล้วเราก็ทำอาหารที่ตัวนั้นๆชอบมาส่ง โดยส่วนตัวผมค่อนข้างงกพลังงาน เพราะอยากเก็บเอาไว้ใช้กับอย่างอื่นที่ทำให้ตัวละครเราเก่งขึ้นโดยตรงมากกว่า ผมเลยแนะนำให้ไปตกปลาครับ เพราะตัวตกปลาเป็นอะไรที่ตัวเกมให้มาเยอะมากจนผมคิดว่าถ้าผู้เล่นไม่ได้เติมเงินซื้อตกปลา auto ก็น่าจะมีน้อยคนมากที่นั่งตกทีละตัวจนตั๋วหมดได้ พอได้ปลากลับมาแล้วก็จับทำอาหารให้หมด แล้วมาไล่ดูทีละตัวว่ามีใครชอบอาหารที่ทำจากปลาบ้าง เพราะถึงแม้จะไม่ใช่ตัวละครที่เฝ้าร้านได้ แต่การออกไปส่งอาหาร ตัวละครก็ต้องใช้ค่าสภาพจิตใจเหมือนกัน ส่วนอาหารประเภทอื่นๆ ก็สามารถเอามาเพิ่มความสัมพันธ์กับตัวละครได้เหมือนกัน แต่โดยส่วนตัวผมแนะนำให้เก็บไว้ส่งออเดอร์ดีกว่า เพราะอาหารพวกนี้เราอาจต้องหามาด้วยพลังงานที่มีจำกัด ในแต่ละวันเราจะสามารถส่งของขวัญได้จำนวนจำกัดสำหรับแต่ละตัวละคร ในช่วงแรกถ้าโฟกัสไปที่ตัวละครที่เฝ้าร้านก่อนได้ และส่งได้เต็มโควต้าก็จะดี เพื่อให้การขายแต่ละรอบคุ้มค่าที่สุด โดยที่เราไม่ต้องมานั่งเฝ้าครับ เรื่องที่แปดไหนๆก็พูดถึงการตกปลากันแล้วเราเลยจะมาดูระบบตกปลากันบ้างการตกปลาจะมีสามแบบคือตกเองกับตก auto ที่ต้องใช้ตั๋วตกปลาและการใช้แหที่ต้องซื้อตั๋วแยกมาอีกทีระบบนี้จะมีจุดยิบย่อยอีกนิดหน่อยคือเราสามารถสะสมปลาได้ด้วยโดยจะถูกแบ่งตามขนาดของปลาเวลาที่เราตกปลาทุกชนิดในบ่อได้ขนาดตัวที่ใหญ่ขึ้นก็จะได้ไอเทมตอบแทนกลับมาและเราจะได้รางวัลครบตอนที่เราได้ปลาขนาดใหญ่ที่สุดครบทุกชนิดสำหรับการตกปลาให้ได้ตัวใหญ่จะมีสามอย่างที่ช่วยเราได้อย่างแรกคือการเลือกตัวละครผู้ช่วยมุมซ้ายบนตรงนี้ก่อนเลือกต้องอ่านให้ดีเพราะแต่ละตัวละครมีความสามารถที่ต่างกันและตัวที่ช่วยเพิ่มโอกาสให้ได้ปลาตัวใหญ่จะเขียนเอาไว้เลยว่าช่วยได้ที่บ่อไหนอย่างที่สองคือการใช้เหยื่อตกปลาพื้นฐานที่เพิ่มโอกาสได้ปลาตัวใหญ่ขึ้นแต่เหยื่ออันนี้จะไม่ได้เจาะจงว่าจะตกได้ปลาชนิดไหนทำให้หากตกได้ครบเกือบหมดแล้วจะเปลี่ยนไปใช้เหยื่ออื่นที่เจาะจงชนิดของปลามากขึ้นก็สามารถทำได้แต่ผมแนะนำว่าตกไปเรื่อยๆครับไม่ต้องรีบยังไงก็ได้ใช้หมดทุกตัวอยู่แล้วและอย่างที่สามคือการกดวงตอนเริ่มตกให้ได้ perfect ปกติแล้วเวลาตกปลาผมมักจะเลือกที่ที่มีปลาสำหรับทำอาหารที่ผมหาอยู่และเป็นบ่อที่ผมยังเก็บขนาดใหญ่สุดไม่ครบด้วยจะได้ทำทั้งสองอย่างพร้อมกันแต่ถ้าใครได้ปลาขนาดใหญ่สุดครบแล้วและไม่ได้อยากมีชื่อติดไว้เท่ๆว่าจับปลาตัวใหญ่ที่สุดในเซิร์ฟได้ก็สามารถเปลี่ยนผู้ช่วยเป็นเพิ่ม damage เพื่อความสะดวกได้ครับ เรื่องที่เก้าอีกระบบที่เราสามารถเปิด เอ เอฟ เค ไว้ได้ไม่ต้องเล่นเองคือระบบศูนย์ฝึกจำลองการรบหรือก็คือการไต่หอเพราะหลังจากที่เราผ่านในแต่ละชั้นถ้าหากว่าไม่ได้กดอะไรระบบจะให้เราสู้ในชั้นต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะเล่นไม่ผ่านทำให้เราแค่เปิดเกมค้างเอาไว้ก็พอโดยจะมีอยู่สี่หอด้วยกันคือศูนย์การฝึกที่เราสามารถตั้งทีมแบบไหนก็ได้ตามต้องการเมื่อชนะแล้วเราจะได้เสบียงต่อวินาทีที่มากขึ้นและยังได้พาสฝึกสปิริตสำหรับไปเล่นหอสีอีกสามหอที่เหลือซึ่งนอกจากหอสีพวกนี้จะสามารถเล่นตัวละครเฉพาะสีที่บังคับไว้แล้วตัวละครสีขาวหรือดำก็สามารถนำมาเล่นในหอสามสีนี้ได้ด้วยเพราะตัวละครขาวดำถูกนับว่าเป็นทุกสีและในหน้านี้เรายังสามารถดูได้ด้วยว่าระดับท็อปเขาเล่นทีมแบบไหนกันจะได้จัดตามกันได้ครับ และเรื่องที่สิบอย่างที่บอกในข้อก่อนๆคือเกมนี้มีจุดที่สร้างทรัพยากรให้เราเรื่อยๆอยู่หลายจุดโดยส่วนใหญ่แล้วที่เราต้องดูจะอยู่ในแถบความคืบหน้ามุมซ้ายล่างของหน้าล็อบบี้ซึ่งก็คือการขนส่งทางอากาศแคทบอลล่าสมบัติศูนย์เสบียงและคาเฟ่นอกจากนี้ยังมีที่อื่นๆอีกนิดหน่อยที่เราควรแวะไปดูคือพลังงานในหน้าจอหลักเสบียงพาโทสในหน้าสวัสดิการและแต้ม พี วี พี ทั้งแฟนทอมและสกายอารีนาที่ไม่ควรปล่อยให้หล่นครับ และนั่นก็คือสิบข้อมูลพื้นฐานที่ผมเตรียมมาให้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้เล่นใหม่และถ้าหากใครมีเคล็ดลับอะไรที่อยากบอกต่อก็สามารถพิมพ์บอกเอาไว้ได้ในช่องคอมเมนต์นะครับ